โรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2531 โดยได้รับการสนับสนุนจากตำบลน้ำจั้น ตั้งอยู่เลขที่ 141 หมู่ 3 บ้านท่าม่วง ตำบลน้ำจั้น อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ต่อมาได้เข้าร่วมในวโรกาสพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ซึ่งเป็นหนึ่งใน 31 โรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในวโรกาสครองราชสมบัติยาวนาน และมีพระชนมายุครบ 60 พรรษา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สัญลักษณ์ของโรงเรียน ภปร. ครอบพระมหาพิชัยมงกุฎ สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงินเหลือง จำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 224 คน จำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 176 คน รวมทั้งสิ้น 400 คน โรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 30 คน มีนายไสว จันทร์อ้วน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวเนาวลักษณ์ พรหมนาค รองผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญประจำโรงเรียน รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ มีอัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้สู่ทักษะอาชีพ อยู่อย่างพอเพียง มีเอกลักษณ์ ยุวชนคนดี ศรีเหล่าคาม โรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ได้แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ดังนี้ นายนิยม จันทร์อ่อน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ นางภนิดา เทพคนดี หัวหน้ากลุ่มงานบริหารบุคคล นางวิภาภรณ์ มหัทธนะธีรนันท์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นายพิสิทธิ์ โพธิ์นักขา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ได้มีการนำเหล่ารัฐโมเดลสู่การบริหารโรงเรียนคุณภาพ จึงนำมาสู่การประสบความสำเร็จในการทำงานต่างๆ ดังนี้ ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากลระดับ SCQA ได้รับรางวัลเหรียญเงิน Best Practice ประเภทโรงเรียน นายไสว จันทร์อ้วน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวเนาวรักษ์ พรหมนาค รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิตติศักดิ์ ชามัย ได้รับรางวัลผู้บริหารดีศรีรัชมังคลาภิเษกระดับดีเด่น นายไสว จันทร์อ้วน ได้รับรางวัลครูดีศรีรัชมังคลาภิเษกระดับดีเด่น นายชรินทร์ ยามดี นางสาวจินิภา มีจินดา นางสาวสินีนาฏ โพสาวัง ได้รับรางวัลเหรียญทอง Best Practice ประเภทครูผู้สอน ด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ได้รับรางวัลเหรียญทอง Best Practice ประเภทครูผู้สอน ด้านการจัดการเรียนรู้บูรณาการส่งเสริมการมีทักษะอาชีพ ได้รับรางวัลเหรียญทอง Best Practice ประเภทนักเรียน นายชลสิทธิ์ ศรีพิทักษ์ นายฐาปกรณ์ ชารีพร นายสราวุธ พุทธา ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 นางสาวจารุวรรณ วงศ์อักษร ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 43 ประจำปีการศึกษา 2567 ประเภทกระโดดสูง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง นายสิปกรณ์ ชัยธงยศ ในรายการแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครั้งที่ 68 ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญเงินนายสิปกรณ์ ชัยธงยศ ในรายการวิ่งวิบากกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 39 ราชบุรีเกม โรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ส่งเสริมให้ผู้เรียน มีความรู้ มีความรับผิดชอบ และดำเนินชีวิตไปอย่างมีเหตุผล ดังปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้มีความรู้ดี คือผู้เจริญ